สวัสดีหัวหน้า
สบายดีสบายดี
ไปรอบนี้จัดไหนหลายรอบแล้วไหน
จัดแล้วรอบนี้
หลายรอบแล้วไม่ได้จัดอ่ะ
โอ้ยที่จริงคะแมนมือหน้าก่อนเฮาสิกลับนะ
เออ
คอยแวเขาไปยามซะแห่แล้วได้พร้อมมือนะฮะ
เออบังไปช่างนี่บังกระโพกวะนี่
นาไปอาบน้ำนะ
บางวัน
อ้าโถบังกระโพกลายแท้ๆ
<laughs> ขับมดป่าแถวนี้
<laughs> เก็บเอากระรอกก่อนนะ ตัวใหญ่เลยกระรอก ไว้พี่น้องนะหางมันนะ เบิ่ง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 มาบวบนี่
โอ้
โอ้โหนะเออใครเนาะเป็น
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนู่นนะเย็นเย็น
มันมีอันนั้นนะ
ฮะ
มีอันมาอันหินนะครับว่ามีหิน กับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาตามรับชมสอง Phranmai วันนี้นะจะขึ้นไปหัวหน้า หัวหน้าเพิ่นไปนำทีมงานปั้นข้าวได้ เพิ่นปั้นข้าวแล้วสลองแล้วก็พากันขึ้นป่านะนะมาฮอดเฮือนหัวหน้าเพิ่นนั่นนี่ บ่าวยังนี่นะสวัสดี
ไปดีไปยืนเด้อ
บ่าว บ่าวยืน ยืนยาว โอ้ หัวหน้าเพิ่นมีน้องหมาหลายแต่ว่ากิ๊ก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  ติ๊กกี้ติ๊กกี้ นะ ผู้โอ้ อืมตาแพงแท้พ่อแม่น้อง น้องหมากะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าตัวนะ ไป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 เอาข้าวเอาน้ำสบายดีไปไปไปลุยลุยลุย ว้ายอันนี้เอาไปรังไฟได้เนาะ รังฟืนรังไฟไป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  สวัสดีหัวหน้า
สบายดีสบายดี
ไปรอบนี้จัดไหนหลายรอบแล้วไหน
จัดแล้วรอบนี้
หลายรอบแล้วไม่ได้จัดอ่ะ
โอ้ยที่จริงคะแมนมือหน้าก่อนเฮาสิกลับนะ
เออ
คอยแวเขาไปยามซะแห่แล้วได้พร้อมมือนะฮะ
เออ
โอ้ยว่าเสียดาย ไปไปไป
มานะ สามสี่คนนะสี่ห้าคน หากับ Phranmai ไปกับทีมงานปั่นข้าวปั่นข้าวปั่นน้ำ ไปลุยลุยลุยไปไหมน้องลุยลุยไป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  ฮอด ไกลจะฮอดอันบ้านกระตองล่ะ บ้านกระตองบ้านหยังก็ โรงการค่ำ นะ
มันแต้มก่อน
แมนฮอดบ้านบ้านช่างแต้มก่อนบ้านที่ว่า เฮือนเจ็ดแปดราคาเฮือนนะ เดี๋ยวนี้นะมาในหนทางคือเก่าแต่บ่มีน้ำซื่อนะ เป็นผู้เป็นสั้นเป็นหยังตมคือเก่านะแต่บ่มีน้ำ กินมลพิษได้กินควันของรถไถมาแต่บ้านเอารถจักรมาละมาฮอด บ้านหัวหน้าละขี่รถไถหัวหน้าขึ้นไปนะ
ไปไหมคืนนี้ล่ะ
อ่ะ บ่าวพัด
ดีเลยไปที่ซุกรถ
บริสุกรถเนาะ เอาเลย รถไถค่าแล้วพอไปพี่น้องไปบ่ได้นะเราต้องเอารถคันนี้ขึ้นก่อนนะ อ่าโถบางลำเต็มเลย โยกทางนี้ตี พาเลยพาเลย เจี๊ยบ ใกล้สิค่ำสิมืดแล้ว อากาศ เริ่มเย็นลงแล้ว หมุนฟ้าหมุนดงเลยวันนี้นะ หมุนคักๆได้ ไปฆ่าต้นไม้เหียย่อ หัวหน้าว่ารถอ้ายเลยครับรถอ้ายเลยครับ <laughs> รถอ้ายก็บ่ บ่อยู่นะ <laughs> รถจักรใช้เวลาชั่วโมงปลายรถไถสามชั่วโมงโลดหอดฟ้าหอดพูน
เออ
แกงน้ำเต้ายืน
อ่าสวัสดีฮอดพี่เนาะมันธรรมดาเลยป้าโธ่
แกงน้ำเต้าแกงน้ำเต้า
เออ คำมือจืดตาละ
แกงน้ำเต้าแล้วมันเร็ว
ฮอดด่านพระจันทร์ ด่านพระจันทร์ใหญ่นะ
นี่
ขวามือขวามือ
เออ
ขวามือเลย
นี่ เออ โอ้
<laughs> ขึ้นถึงฟ้าวะ <laughs> ตะเวนตกดิน ไอ้หัวหน้าอันทางอันนั้นน่ะ ทางอันปีกเข้าไปทางนี้น่ะ
ตอนนาแล้ว
ตัวนาเฮ้ยแถวนี้แหละหมูป่าเนี่ยกัดเชิงนี้แหละเออเชิงนี้แหละ
เออ แค่นี้
เชิงนี้ข้างนี้แหละ
ทางนี้
เออข้างนี้ ลงบ่ไรเด้อเป๊กเป๊กเป๊กอยู่หลุมพุ่นแหละ
มองดีว่าเจ้าเขาหาหาแนวเขานะ
เออ เออแถวแถวนี้แหละเขา
โอ้ย
เขาไปแล้วเจออันนั่นน่ะบุยเขานี่แหละหมดหมดโฟโคหมดไฟไหน ลุยเขาเลยว่ะ เขาไปนี่แหละโอ้ยว่ะเขาไปต้น ใช้เขานี่แหละนี่นะฮะนะ
นะ
เขาไปเชิงแถวนี้แหละ
แค่นี้บ่
เออ เขาไปละต้นไม้ เขาไปมาสิบเมตร
มีโกกระบอกอยู่ไหน
มีอะไร
นี่แหละกกบกใหญ่ฮะเนี่ย
เออเป่งเป่งเป่งโอ
เอาเลยเหรอ้เนี่ย
ย โอ้ยสวดชิมาหอดหอนะเอ้ย โอ้ ผู้
จนเมื่อยเนาะ
จนมือเติบหนึ่ง
หูจักนั่นนี่เอารถ
ขี่รถจักรดีกว่าเนาะ
จักมาดักเนาะ
ให้เขาเจ้าให้เขาเจ้ายางมาเนาะ
มาเอารถจัก
ไปยังมือยังมือ
มาเอารถจักไป
สองสามคนเนาะนะเนาะให้เขาเจ้าเรียนรับคนรถ อึ๊บว้าเขาจะหอดพันไม้เลยปู้เมื่อยเมื่อยนาง
รูปเล่
ไปพี่น้องนี่นะ นะพักอยู่นี่แหละแคม
แต่ลุกจบ
น้ำนะแกงน้ำเตา แกงน้ำเต้า
วันละมีมา
นะกินข้าวกินน้ำก่อนจึงออกไปการไปยัง หาเห็ดที่พักที่เช้าก่อนนะ
มาก็ทำตัวมีประโยชน์คือแน่นี่
โอ้มาหอดแล้วหิวข้าวแล้วเนาะ
โย่ เอาน้ำก่อนบ่
อัน
ในที่สุดสิ่งที่เข้ากลางทาง
บ่ทันอาบได อาบมันหมูจะติดเกิน ในหมูปลาเขียวแล้วเนาะมาฮอดแล้วก็อ่ะตำหมูหุงกินข้าวก่อน หิวข้าวนะ
ผูกหัวหน้า
บังไปซักนี่บังกระโพกบ่นี่
หัวหน้าไปอาบน้ำนะ
บางวัน
อ้าโธ่บังกระโพกลายแท้ๆ
ขับมดป่าแถวนี้
<laughs>
เอาเพชรบ่หึ
อาเพชรก็ได้
เอาไปเพชรแซ่บ
จังไหนก็ดีอ่ะ
แซ่บพี่แซ่บพี่จัก
จังหน่อยสิกลางไผวัดกลางหยังปะนี่เนาะ น้ำหมอกลงมาพอเลยข้าง
น่ะ
ข้างโอ้มาหามกวางน้ำหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้ามานกวางเลย มึงอันเตะเขามันง่าๆอยู่ <laughs> ไปไปไปหาพื้นมาดังพื้นดังไฟก่อน ทีมงานก็หาตำหมุง หาพื้นมาดังพื้นดังไฟปะก่อน มันจึงหมานได้ ปะรถเอานะปะก่อนเอิมเจ้าเจ้าโอ้ลังไฟลังฟืนปะไว้อย่างคา คากับบ่มีหยัง จึงไปหามาอย่างนะ ไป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 ปั่นข้าวปั่นน้ำก่อน นะทีมงานผ่านพัด ตำหมักหุง ทีมงานอัน
เมื่อเช้าเพิ่นเขานอนนั่น
อิหยังก็อันนี้นะ
มีอาบน้ำ
สายปั่นบ่
งานใช้ปันเข้า
จุมันน่ะบ่อาบเหรอ
<laughs>
เอฟซีตังแล้ว
กิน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 
อืมเค็มผักเลยเนาะ
เข้มบ่นะ <laughs> แซ่บแม่อย่าว่าเข้มแม่
เค็มผักอะไร
ปั่นก็นอกนั่นเนาะ
เห็นไหมแสบขนาดบ่
แซ่บขนาดแซ่บขนาด
เข้ม
ตำหงกับมีแต่เกลือกับเป็นนัวซื่อๆก็ยังแสบ
<laughs>
ผิวขาวแห้งแต่ละคน
ขี่รถถอยสามชั่วโมงแล้วเนาะ
อืม
ขี่รถจักรชั่วโมงเดียว กินเปรี้ยวขนาดรถจักรน่ะ
หัน หันหันกาวูดวูดมาเลยเนี่ย
พอกินก็แซ่บนะ ป้าโถมาหอกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะทาทีมงานก่อน ทาฟงฟัดนะ แล้วก็อีกสองคนในฟานเขาจะเอาไปใส่บางเอียน มายังกันสองคนนะลืมชื่อละ เอานะ
บ่สั้นกับบ่ยืน
บ่สันบ่ยืนฟงพัด พานไม้ พานดอนหัวหน้าดอนนะโอ้พานไม้นี่ นอนไกลกองไฟแล้วบ่ยานนี่นะ <laughs> นะ มุ่งกับมุ่งอัน โอ้ในย้อนไอายหักพันเพชรได้ซื้อให้ มีมุ้งมีหยัง <laughs> หัวหน้าก็นอนไกลไฟเนาะ
อืม มันหนาวเด้ช่วงนี้
แม่นแม่นแม่นอากาศหนาวมานอนไกลไฟเด้อโอ้
ว่าอะไรก็อยากรับเลยนะ
เห็นในลายมันนะ <laughs> จังหนาว บ่อนุญาตพ่อแม่พี่น้องนอนนั้น คมหำอยู่แหละ <laughs> จังหนาวแล้วก็ มอบหำอยู่ <laughs> มีไฟมีหยังโอ้ยสบายไปไปไปพ่อแม่พี่น้องเลิกงามยามดีล่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนหน่อยนึงนะ ไปการกับหัวหน้าสองคน ชวนพงพัดกับ
พอดีพอดี
ทีมงานเขาเจ้านี่ไปอันนั้นล่ะ ลงไปหากินทางน้ำนะไปใส่บางลั่นแล้วก็ไป หาฟันเอาปูเอาปลาว่าซั่นเด้ ชวน ผ่าน ผ่านบกนะมีผ่านไม้แล้วก็ พนาดอนจะพากันไปเลาะให้เพิ่นพาไปนะ เพิ่นนี่ทินเพิ่นนะแถวนี้นะเพิ่นฮู้จักดี ไปแถวไรวะนะ ทางนี้บ่
ไปตามทาง
ผักแกงน้ำเต้าพุ่นเนาะ ไปไปไปพ่อแม่พี่น้อง ไปการไปยึ่งก่อนนะ แกงน้ำเต้าผากมา คนละภาคที่เขานอนนะ นอนอยู่ภาคนั่นเขามาเลาะมาการทับภาคนี้นะ ไป หัวหน้าเพิ่น หัวหน้าร้อนเพิ่น ตามมือว่าสิได้สิมานหยัง สิได้ยิงหยังบ่นะ พ่อหมูก็บ่ได้ยิง หมูบางนึงเดินตึดๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อเฮียบางนึงก็บ่ได้นะ เดินเข้าหู ตัวเงินตัวทอง หรือว่าตัวเฮียนะ มาในฟานเขาจะมานอนนี่นะ ฮะ มันกินอยู่นี่วะ
ห้อยเก่าเลย
โอ้ หมูกินมันก็บอกป้าโธ่ ไปลึกอะไรเนาะ
อืม
เป็นแปลนอันนี้เนาะ สร้างยิ่งนั่นอันนี้เนาะ ปกเปกปกเปกอยู่เชียว ป้าโธ่มันกินไปหลายเติบแล้วนี่
ยังเป็นยังลายอยู่หมกบก
เออ
ไปหันก็มีสองสามกบนะ
อันนี้นะทางกันแกงน้ำเต้ามาสอดวะนี่นะ เออ เคยมาเถอะมาที่พักนะ เห็นในคนเดียวนะนอนอยู่นี่พอผมปลุกหัวอยู่ สงสัยคิดฮอดผู้สาวแล้ว นะเบิ่งป่าเขาเจ้าอันไปหามานะหมานบ่ วะคือคือเบาแท้วะ โอ้สงสัยสิบ่ได้บ่จักนี่ อื้อ ไขบ่ออกคนไหน เอ๊ะ สงสัยสิบ่มีหรอกไขบ่ออก หรือว่าอยู่นี่บ่จัก โอ้ย บ่มีปูมีปลาไปซั่น จะไปการหัวไสเด้ โอ้มาฮอดก็ดึกละ
นี่ก็เฮ็ดว่า เสียงอะไรฟังดู
จี นอนได้ป่ะนี่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะผ้าห่มบักใหญ่นึง Phranmai อาม่านะ โอ้ บ่หนาวหรอกไฟก็อยู่ไกลๆเนาะนะเนาะ ไฟก็อยู่ไกลๆนะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มานนะ ขอรับขอนอนก่อนมื้อเช้า จึงไปลัดเช้าจึงว่ากันใหม่นะ มื้อนี้เมื่อยหลายมาแต่พุ่นก็จนมืดจนค่ำออกมาแต่พุ่นน่ะแต่ตอนบ่ายโมง บ่ายหนึ่ง บ่ายหนึ่งบ่ายสองโมงหยังนะ
ก้อยห้องว่าสิ
ฮะ เสียงนกอันนี้ฮ้องอ่ะคนบ่ฮู้เป็นตาย้านเนาะ ก้องก้องก้องก้อย นะก้องก้องก้องก้อยความจริงอะนกเข้าเลย นกเขานกเข้านะ ฮะนอนก่อนไฟไปนอนเลย ว้า
อ่ะ จอบ
ตื่นมาก็ กินเอ็มนะบ่ได้กินเลยกาแฟนี่ตื่นมาก็หนาวเนาะนะเนาะ เมื่อคืนนี่มีไฟใจดีว่ามาดังไฟให้ฟิงตลอด นะ
<laughs> เขาหนาวเด้เขามาแต่หาการ
สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะก็เจ้ายังนอนอยู่นะ ฝงฟัด สายปันคนนอนอยู่เป็นจังได๋นะ อากาศเมื่อคืนนี่
ว้าตัวคันบ่มีผมน่วมนี่เสือยันได้ลุกนั่งพิงไฟ
เออ
นี่ก็ยังหนาวเมื่อคืนนี่
แม่นนะ
จะบ่หนาวบ่
หนาวอยู่โอ้ นี่ ผ้าห่มนวมบักใหญ่นึง ใครแต่อีต้นเจ้าของ
<laughs> ก็เลยถือมาบ่
เอาผ้าห่มเออถือผ้าห่มนวมมา โอ้ปงก่อนอันนี้ โอ้แต่เก่าฮ้อนนะเดี๋ยวนี้บ่ฮ้อนนะ
<laughs> เออสงสัยเป็นลูกศิษย์ในพันกองแล้วบ่จัก
อ่ะ ไปไปไปจะ ออกไปลัดเช้าก่อนโอ้ เฮาเบิ่งแนวนี้น่ะคือยังมืดอยู่แต่เบิ่งอดีดอล่ะแจ้งป้างเนาะได้เนาะ
อืม
ไปไปไปพ่อแม่พี่น้อง ออกไปลัดเช้า อากาศหนาวขนาดนี้นะ พาโธ่ รู้สึกว่าหนาวเย็นๆนะ เขาใส่ไฟวิปากใส่หยังเนาะ จะกลางฮะ นกฮ้องแซ่บๆเลยนะ หาจัดนกน้อยก่อน เซล ห้องเซลๆพ่อแม่พี่น้อง ตามีกระรอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ยังบ่พอเห็นนะ เออตามีขนาดน่ะ ไก่ป่าตัวสัตว์ใหญ่พ่อแม่น้อง ป้าโถ พ่อพี่น้อง บางหนึ่งนะ ไก่ป่า กระแตกระลอกโทษแซวๆนะ หมูป่าไปแล้วพ่อพี่น้องเฮ้ย มากินมะกระบกที่เทิงนะต้นบักใหญ่นะ เขาจัดกระลอกลงไปตัวนึงนะหมูป่าไปแล้วนะ อ๋อโทมันอยู่นี้พ่อพี่น้อง หมูป่าประมาณสองสามตัว กินมะกระบกแล้วก็ไปละ กินตอนเช้า นี่บ่ห้อยนี่บ่ อ๋อห้อยใหญ่อะไรหมูป่านี่ หัวใหญ่ดี เขาจัดกระรอกลงไปตัวนึงนะมันกินมันกระบอกอยู่แถวนี้นะ ว้าวโธ่ โอ้ กกระบอกใหญ่มากินนะ เก็บเอากระรอกก่อนนะ ตัวใหญ่เลยกระรอก เอาให้น้องนะหางมันนะว้า ไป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 ต่อนะมาแล้วมาแล้ว มันกระรอกหนึ่งแต้มแล้วนะ ไปต่อไปต่อว้าเสียดายเลยสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่พอไหมพี่น้อง ไก่ท่วงไปพุ่นนะ ไก่ปลาพ่อพี่น้องไก่ปลานะ ท่วงสัตว์ใหญ่อยู่จ้ะ เข้าไปเบิ่งนะ ปอโถพ่อแม่พี่น้องลมแห้งนะ หาอยู่หากินตามป่านี่บ่คักปานใด สัตว์ใหญ่ก็ติดกึน เป็นนกเป็นหยังเขาก็บ่ได้ยินเสียงนะ ลมแห้งแบบนี้ โอ้บกละ แห้งนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำนี่นะ มาสุดแล้วนี่ยังได้กินน้ำอยู่ฮะ ห้วยนี่นะเดี๋ยวนี้บกละแห้งนะก็กระฟุ้งนี่นะ ลมแห้งพอไปพี่น้องสัตว์ใหญ่จนไม่เห็นนะ นะจัดนกปีปลิวนี่แหละ นะ นกปีปลิวพอไปน้องไปไปไป จัดนกปีปลิวพอได้เปียงได้ล้นนี่ เลาะกลับนะ อ้าลมแห้งอะไรเลย บ่ได้ยินเสียงหยังเลยความแห้งอู้อู้รถอ่ะอ้าโธ่ ไปเลาะกลับวันนี้นะ เลาะตามทาง เข้าไปในก็บ่ได้ยินหยังเลยนะ ลมแห้งอะดี ไปไปไปหาเก็บนกก่อนพ่อแม่พี่น้อง นกจัดดงนะนกน้อย นกจัดตรงนี้นะ สองตัวตัวหนึงอยู่พุ่นนะ ไปใส่แล้ว โอ้เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่นะ นี่นะ ไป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 ต่อนะ เก็บเอาอีกตัวนั่นนะ มากอก่อนพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลาบกระรอกนะเห็นกระรอกตัวหนึ่งบางหนึ่งเดี๋ยวโอ้ยบ่ได้ซ้ำนะ นี่ มากอก โดนเป็นกองเลยนะ มักสุกมักบ่สุกนะ หาเก็บไป ใส่ดาบกระรอกนะนี่นะ มักสุกมันนะ ต้นมันนี่ ใหญ่เติบไอ้ต้นมันนี่ สูงๆอ่ะเก็บเอามากอกันมานี่นะ มาฮอดที่พักที่เศร้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง จังไดจังไดหมานอยู่บ่วังล้านน่ะ
เออมันเถอะ
กระบังหมานอยู่บ่
ฮะ
หมานอยู่บ่กระบังน่ะ
มีมันจักมันมีประโยชน์อยู่
ฮะหมานได้เฮ็ดน่ะ โอ้ใช้เอียนน่ะ
แกงเฮ็ดกระด้างมานี่
นี่
เออนี่บ่เอียนน่ะ อืม
เห็นว่าเจ้า
คืองูเนาะ เอียนนี่คืองูใช้ไฟเฮ็ดยังแป้งมาหนึ่งน่ะหมานบ่
มา
บ่หมานซ้ำ
มีจดจักบาทชื่อดี
ไปจะได้นะพาน มาพ่อยัง
ห้อยพอแต่ห้อยมันใหม่ๆนึงห้อยมันนะ
เออพ่อแต่ห้อยบ่แม่นตัวอัน
เลาะหวย แต่บ่เห็นโตมัน
คืนนี่นะ
จักมือคืนจักมือว่าน
เออ
แต่ห้อยเธอยังใหม่ค่ะกะเลย
หอยมาปิ้ง
มันพัดนายยังบ่ละเช้าน่ะ นายแต่เอียนบ่
เอาเขาไปจำห้อยมัน
ใช่วังลั่น
มีได้จักแนวเลยนี่
<laughs> นก
ได้คิดเห็ดกระด้าง
นกจาดนกจาดกระตกนกสองเลยตัวหนึ่งกระหอกตัวหนึ่งนะ กระหอกก็ใหญ่อยู่ กระดอกแดง เอ็ดเมนูได้กินนะ
เห็ดก้อยอ่ะบ่
อืมก้อยกระดอกเนาะ
เออ
นกก็ใช้น้ำกันเนาะเด้เป็นก้อยกระรอกบ่ได้
บ่ นก
ผักลาบ
อันปีงเอาก็ได้
ปีงเอาบ่
เธอลาบอะคันลาบเธอใช้ได้
ผู้มานเป็นพ่อครัวเนาะ
เนี่ยเนาะ
หัวหน้าเป็นมานสัตว์ใหญ่จะครัวผู้เดียวแล้ว
อันนี้นี่ก็มานได้นี่
นกน้อยบ่
เออมานนกหน่อยนี่
เก็บน้ำอ้อยหน้าบ่
เออ
ไปไปไปจัดไปจัดไป
อืมนำมาหน้าก็มี
ใหญ่เสีย
จัดไป
จีนกน้อยจีนกน้อย แบบนี้ได้หัวหน้าแซ่บนะ
แซ่บบ่
เอ้ยแซ่บเลยตัวนี้
บางได้นี่บ่แซ่บบ่ได้หมดละ
บ่แซ่บปานใดดอกนี่โอ้ยน้องโอ้ยนกนี่มันนะเหลืองเอาให้แล้วนะ นกน้อย ปีนแกมน้ำน้ำอ้อยหน้าบ่แซ่บแต่หมดเนาะ
บ่แซ่บปานใดหางหมดละ <laughs>
ตัวนี้แซ่บแห้งหมดใบแล้วตัวนี้
เลยตาเพื่อลายอ่ะ
ได้ละตาได้ละ น้ำอ้อยหน้าเขาเป๊กนึงได้ละโอ้ย
โย่
โอ้
มันค้าง
Phranmai กินเหนียวหมูเข้าไปเผ็ดบ่มานเด้
จางเข้มนี่ล่ะ
บ่มานเด้เฮ็ดกินเฮาผัดคน
คนบ่
โย่
มาน
คนประมาณเขาเฮ็ดกินโลด
จะมาเพื่อจะอะไร
<laughs> มานแหละนี่
เนี่ย ระดับค่อย แก่งจางเข้มมีแต่เกลือเป็นนูเท่านั้น
ว่าเอาเกลือเป็นนัวซะอีก
ฮะ
ไอ้ใส่เท่าใด
แกงกระหอกใส่หมกบวบมื้อนี้แล้วก็ปิ้งเอียน
อืม มักบวบกะ
พอละเท่านั้นล่ะอันนี้ค่อยกินผู้เดียวได้
เออผู้เดียวบ่
มักบวบก็มาแต่พุ่นได้
เนี่ย กระหอกอะ
มาแต่ดุงหน้าขามผู้บักไกลๆหนึ่ง
มาไก่เนี่ยก็มาบุกอะ
แม่น
แม่นระบบขมมี
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะบ่แม่นหิวข้าวล่ะอย่าเฝ้าเอาลงนะให้กระหอกจิชุกก่อนอ้าย
หากระหอกซุกก่อน
สุกันบ่
นะ
อย่ามันเปื่อยซะอย่ามันบวบเปื่อย ยำบ่ได้ได้เปื่อยเลย
แล้วก็หกอนอนนึงได้
ยิ่งเปื่อยยิ่งแซ่บโอ้อันนั้นเอียนหรือปลาไหลน่ะ
อือเลยไหม บ่ได้ยำได้กินอื่นเลย อันนี้เอียน
ปีงนะเอียนบ่
อืม
ปลาไหลเป็นเลยจ้ะ
คันมาปลาไหลมันปีงมันก็ยังไปอยู่เลย
เออ
มันไหลเลยอยู่
เขาท่านได้มอกมันที่
ชิว่ากับปลาไหลเนาะ
คือมันไหลขึ้นน้ำเลยเนาะ
โอ้ คิดฮอดผู้สาวเนาะผู้ยืนเนาะ จะหน่อยมื้ออื่นนี่ย่างเมื่อผู้เดียวเด้อหั่นน่ะ
ซึมแล้ว เออ
ว้า
ไปปอบไหมเนี่ย
อ่ะ
กูยืนครับกูไปหานั่ง
เปิดเพลงเศร้ากันฟังไหม
น้องชายเพิ่น
อะไรที่เห็น
ย่างเมื่อเด้อ เบิ่ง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 หมากบวบนี่
โอ้
โอ้เฮาน่ะเออไข่ดอกมัน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นโน่นนะเย็นเย็น
มันมีอันนั้นน่ะ
ฮะ
มีอันมาอันหินนะครับบ่มีหินนี่จังเบิ่งเอากี่ว่อมฮะ อ๋อแต่แซ่บ
มันเย็นได้แต่ผมครับคือเป็นเม็ดเป็นเม็ด
เอ
โอ้ยเจะโดน
อแซ่บ นะ
หัวท่ายัง
ในฟานเฮากะโอ้อีกผู้นึงนี่อกหักบ่คือนอนอยู่รถไถเลยอยู่
คุณว่าผู้สาว
โอ้ โอ้เป็นตาแซ่บอีหลี
อาหารหมูนี่เนาะ
บ้า หมูกับหมูป่าเลย บ่แม่นหมูหวาน
ฮะพอพอพอ
มาเลยเอา
อืม
เฮ็ดเวียกมานี่
จัดการจัดการจัดการ ตาแซ่บปานนั้นเนาะหัวหน้าเนาะ
โอ้ย
อื
จุดเท่านี้เลยห้ามใช้โบงเด้อมันมดได้น่ะ
มนี่ ทีมงานสายปั่นสายปั่น
อ่าฮ่าฮ่า
หัวหน้ากับหัวหน้าสายปั่น
เนี่ยไป
<laughs> เรียบเขียนทางแห่แม่นบ่หัวหน้า
โบงปันเดียววะ
มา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 พอไปข้างนอกมา
สองอันนะ
อืมเข้า
มีหัวอันหนึ่ง
กินข้าวกินน้ำ
โอ้ย
มามา ข้าวกินน้ำแล้วก็นอนแล้วหัวหน้าเนาะ
เบียเข้าเท่านั้น
ราคาอะไรขึ้นป้า
โอ้ตายกัน
เอาไม่หัวหน้าบัว
อืม บวงมันมีสิ่งแสบ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหมือเลยนะ
อืมแซ่บเนาะ
ซอสที่หอม
เออได้
อืม หอม
แซ่บแซ่บ ป่ะ น้ำอันสัตว์น้อยเลยนี่เนาะสัตว์ใหญ่กว่านี้แห้งก็เต็ก ความแซ่บนะ
สัตว์สูง
อาหารชั้นสูง ต่อหก
รักอะไรนะมันไปเลยนี่ โอ้ยใจไปเห็นมันข้างทางนะ
อืม
คือยำมันกินมากๆตกแปกตกแปกตกแปกอยู่
หูอะไรมั้ย
อืม
มีหูกับมันมีเห็นมันมีไป
มา
กับมันเงียบเลยไม่เชื่อเจ็บขวาขวา
อืม แซ่บอะไรพ่อแม่พี่น้องแซ่บอะไร เสียดายมันตัวน้อยเพราะ ไม่ได้ไงหัวหน้าจัดตัวใหญ่กว่านี้ มันขาปุ่มมันกะซ้ำเต็มบวงอยู่ซื่อ อืม อืม
อุ้ย ระบบมันฮ้อน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินไม่ได้
หัวหน้าเครียดได้หัวหน้านะ ไรหมูปลาเพิ่นน่ะเครียดเศร้าไว้ไปนอน พักผ่อน จุเฮาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่กินเบิดเนาะ
อืม
ว้าโถ่พ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำก็อิ่มเต็ม จากนี้ไปก็จีขอรับขอนอนขอพักผ่อนก่อนเลย ไปลาดเช้ากับบ่หลายๆนะกระหอกตัวหนึงนกสองตัว เนื้อยามนี้น่ะตกยามแลงจักจังไรเนาะนะเนาะ
อืม
คือว่ามันเงียบหายไป ห้อยตีนก็บ่เห็น
ทุกปีได้คันยามแล้งเลยหายาก
เออ แม่น อย่าให้เป็นยามผลตลอดเด้ มันจึงเนื้อหลายเห็นห้อยตีนเห็นนั่นมาตลอดไปแล้วพ่อนะอ่ะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาตามรับชมจนจบไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย